มาดูนะทางเครื่องนะ
เฮียนี้เขาเรียก Sony ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร
อะไรนะ รุ่นไหนรุ่นไหน
เอ แซด วัน ครับผม เอชดีอาร์
เอเซ่ป่ะ
เอ แซด วัน ครับ
ตัวใหม่ล่าสุดของ Sony
ไม่
ล่าสุด
ล่าสุดครับตอนนี้
อืม คุณคุณสมบัติทำอะไรได้บ้างพี่คุณสมบัติ
ก็ถ่ายวิดีโอ Full เอช ดี ครับผม
ถ่ายวิดีโอ
ขนาดเล็กครับ แล้วก็ กันกันน้ำกันฝุ่น
อืม ดูหน้าตาชัดๆกันนิดนึง อืม
เทียบแล้วก็ โกโบใหญ่กว่าหน่อยเนาะ
GoPro ใหญ่กว่านิดนึงเลนส์
โกโบ
เป็นของ Carl Zeiss ครับ
เลนส์ Carl Zeiss ครับผม
ตัวนี้เลนส์ระดับโลก
แล้วนี่ของอะไร โกโปเล่นอะไร
GoPro ก็เลนส์ GoPro
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ของ Carl Zeiss
ไม่คาไซ
ไม่ใช่
Carl Zeiss เป็นเลนส์คุณภาพสูงเยอรมันครับผม
อันนี้น่าเล่นคาที่
อืม
อยู่ที่
ใช่ ราคาที่หมื่นสาม
หนึ่งสามลดให้เก้าร้อยบาท
อ่าหมื่นสาม
ก็ลดประมาณสามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้ยมากกว่าสามเปอร์เซ็นต์
ก็เป็น Action Cam ตัวใหม่ครับ This is the new
ประมา ณ
arrival Action Cam from Sony
ห้าเปอร์เซ็นต์
ตัวนี้กันน้ำไหมพี่ หรือว่าต้องใส่แค่ housing
อ่า ต้องใส่ housing ครับ
อ๋อต้องใส่ housing ถึงจะกันน้ำ นี่ครับ housing เป็นแบบนี้ครับ This is housing for waterproof water standard เป็นแบบนี้ครับ
นี่รถทางร้านมัน
อะไรนะฮะ
รถทางร้านมันเนี่ย ทุกอย่างเลย
ไม่ครับผม ลดมันหกสิบเปอร์เซ็นต์บางบางอย่างครับ
Thanks for watching ครับ
นอกนั้นรถแค่